หัวหน้าครับ ผมทำงานไม่เสร็จนะครับ ผมขอกลับบ้านนะครับ ตอนนี้มัน6 ทุ่มแล้วนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ เนี่ย ฉันต้องมานั่งเก็บ งานแก รู้ไหมว่าฉันเหนื่อยขนาดไหน โอ้ยแก เนี่ยงานแกเป็นกองเลยเนี่ยฮะ นี่งานแก นี่งานแกหมดเลย อะไรเนี่ยงานแก ผมไม่มีเวลาทำแล้ว เอาแกก็ตายไปซะโอ้ย ไม่ได้ผมไม่อยากตาย เพราะนั้น แกก็ มานี่เลยไม่มาแล้ว โอ้ย ไม่ได้เลยเอ้ยผมจะโดนดูดผมโดนดูด ดีเลย โอ้ยหัวหน้ามีพลังได้ไง แกต้องตายซะ หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อน โอ้ย หัวร้อน เอ้ยหัวร้อนใช่ไหมครับรับเย็นนะครับ รับเย็น โอเค โอ้ยร้อน ไม่ไหวแล้วแกตายซะ นี่มาสมัครงานครับโอ้ยสมัครงานแล้วทำไมไม่ใส่ชุดโอ้ย สมัครงานครับ สมัครงานอย่างนั้นเหรอ เจอตอนนี้ผมร้อน ร้อนมานี่มานี่มานี่ มาเป็นงานให้ฉันหน่อยเนี่ย งาน ทำงานทำงานทำงาน แล้วก็ โอ้ยคิดเลย โอ้ยทำงาน ทำไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เรามาทำงานให้ ไอ้นั่น เอ๊ะมันมีตัวอะไรบางอย่างวะ แม่มันเหมือนมีตัวอะไรมา ใครอ่ะโอ้ย นี่คือพระเจ้า พระเจ้ามาแล้ว พระเจ้ามาแล้ว แกต้องตายไม่มีวัน ไม่มีวันหรอกไอ้พระเจ้าโง่แกว่าไงนะฮะ แกก็ตายแหละ จะกลายเป็นสิ่งนี้แล้วแกก็โดนพลังของฉันไปซะ ไม่มีวัน เอ้ยเดี๋ยวมันมีพลัง กลัว พระเจ้าไม่ไหวแล้วพระเจ้าระเบิดพลัง อุ้ย พระเจ้าระเบิดพลัง ระเบิดพลัง คนขาข้าเทียนข้า จะแบบให้คนอื่น นี่มีลุกไหมเนี่ยมีแรงไหม ไม่ค่อยมีแรงเลย เหมือนจะมีอยู่นิดนึง โอเค ตอนนี้ก็ ไอ้มันนี่มันก่อนแล้วกัน คุณขาขาดแขนขาดก็มา บริษัทล้มละลาย ล้มละลายแล้ว เสียใจมาก เฮ้ย ที่ไหนเนี่ย ที่ไหนเนี่ย มองไม่เห็นเลยเนี่ย ไปเสกอะไรมา โอ้ มาเป็นเพื่อนกันอีกแล้ว ได้เวลาส่อง ไฟ ทุกคนได้มาโรงแรมละ ได้มาบริษัทร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งมันมืดมาก โอ้ มืดขนาดนี้ใครจะไป อยู่วะเนี่ย โอ้โห โคตรมืดเลย แล้วทุกคนก็ต้องไฟเอาไว้ มีไฟอยู่ ตอนนี้ก็ ไม่ค่อยมี ไฟกัน นี้ อันนี้ทุกคนต้องการไฟ ไม่มีใครต้องการอะไร โรงแรมร้างแห่งนี้ มีคอมพิวเตอร์หนึ่งนั่น ที่ กำลังทำงานอยู่ ตู้สีชมพูก็เป็นฐานะของเขาเลยนะครับ ตอนนี้ก็สว่างหมดแล้ว ทุกคน ก็จะมีไฟฉายคนละคนกัน บางคนมีไฟฉายสี บางคนก็จะมีไฟฉายสีส้ม ตอนนี้ก็ได้ทุกคนสองคนนี้ก็ได้นำและทุกคนก็ได้ไป และ ทุกคนก็ได้ เริ่มออกตามล่ากัน โอ้ย เออ อันนี้ทุกคนก็ ตอนที่สีแดงมันก็สลบ และ ตอนนี้สี ได้รับบาดเจ็บ เพราะว่าร้อน ต้องรักษาสีแดง ซึ่งตอนนี้สีเขียวอยู่นี่ ทุกคนก็ได้ วางแผนกัน และ เกิดวางแผนสำเร็จได้ติดตั้งระเบิด ตอน ไปก็ได้เปิดขึ้น มีไฟเปิดแล้ว และอยู่ดีๆมันก็กลายเป็นห้อง ที่น่ากลัวกว่าเดิมไฟสีแดง และผีตัวนั้นก็ได้ออกตามล่า ผีนั้น เป็นผีที่โคตรน่ากลัว ระวังด้วยนะครับ ผียานอวกาศ มันก็จะมา แล้วมันก็ได้ไฟก็ได้ดับลง และตอนนี้ทุกคนก็ดูแตกตื่นกันมาก แล้วก็มีเลือด และทุกคนก็บอกว่า รีบเร็วรีบติดตั้งระเบิดแล้ว ตุ๊บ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  พอแล้ว ทุกคนก็ได้ตาย ไฟก็กลายเป็นสีเขียว ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้พังเละหมด โอเคทุกคนเบาๆอ่านมานานแล้ว เนี่ยก็พักต่อแล้วกันนะ ตอนนี้ดวงที่นี่ ไม่เคยพบเห็น ผู้คนคนนั้นเลย และอยู่ดีๆก็มีคนคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าสามารถจัดการทุกอย่างได้ เขาก็ได้มา เขาคือ ทีวีแมนนั่นเอง เหมือนเขาก็ได้พบเจอกับผีที่โคตรน่ากลัว และสยดสยอง มันคือ Skibidi Toilet แล้วเขาก็ได้ฉีดลำแสงไป ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลายเป็นสีขาว ทำให้เขาได้มองเห็น ความเจริญที่ไม่มีสิ้นสุด ตู Skibidi นั้น ก็ได้ stun ไปเขาก็ได้กดส้วมมัน และตอนนี้ทุกสิ่งก็สงบสุขแล้ว เพียงแต่ เขาจะทำให้จักรวาลนี้กลับเป็นเหมือนเดิม ปึ้ง ปัง และเขาก็ทำสำเร็จ ปาจากเกิดวันนั้นก็ได้ปกติ และเขาก็ได้ทำสำเร็จ เขาก็ได้ดีใจมานิดนึง และโลกนี้ก็ได้ตาย Why What's the